ความปกติของ รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มี อานุภาพในการพัฒนาปรับปรุง ทำกิเลสให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง จึงทำให้ ทุกส่วน นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่อย่าง เป็นพี่น้องประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษา ดูแล ซึ่งกันและกัน ทำให้ ดำรงอยู่ ไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่ทำร้าย ซึ่งกันและกัน ให้ความเป็นอย่างอยู่ที่ ดำรงอยู่ได้ โดยแต่ละส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับการสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง อย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การดำรงอยู่ด้วยทานศีล สมาธิที่ เป็นปกติ ที่เป็นการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จาก การพัฒนาปรับปรุง ทำทั้งหมดให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ได้เป็นปกติ ตลอดเวลา ความเป็นยัง อยู่ที่ รู้เห็น ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลา อยู่ตลอด ทั้งที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทำให้การดำรงอยู่ ของแต่ละธรรม เกิดการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้อยู่ได้ ท่ามกลาง ธรรมทั้งหมด การเรียนรู้ จากธรรมทั้งหมดของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีการไหลเวียนกระแสธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ไปตามแกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกาย ทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เป็นไปอย่างปลอดภัยไม่ประมาท ในธรรมทั้งหมด อยู่กันอย่าง เป็นปกติสุข ที่ได้รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยรักษาสภาวะปกติ ที่เป็นทานศีลสมาธิ ที่ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ยึดมั่นถือมั่น ให้เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างเป็นปกติ มากยิ่งขึ้นตลอด ทำให้ สามารถ สังเกตความผิดปกติ ที่เกิดจากธรรมกิเลส ที่สร้างความละเอียด เพื่อไม่ให้ รู้ถึง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมกิเลส บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปรับความละเอียด จากการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ เกิดการไหลเวียนกระแสธรรมบารมี30ทัศนี้ ได้กว้างขวาง รุกเข้าหาธรรมกิเลสได้มากขึ้น เป็นการสร้างความละเอียดที่ได้มากยิ่งขึ้น ได้ จำนวนปริมาณ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่เพิ่มมากขึ้น ได้ส่วนธาตุ ที่มากขึ้น เพื่อเป็นเส้นทางไหลเวียน ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของการขยายขนาดนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความละเอียด ที่เกิดจากการขยายขนาดนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ปลอดภัย ไม่ประมาทในการดำรง ชีวิตเป็นยังอยู่ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น กิเลสโลภโกรธหลงที่มีมาก ในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นโอกาส ในการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้มาก ในเวลาที่รวดเร็ว ความเป็นปกติ ที่มากขึ้นที่พัฒนาตัว มากขึ้น ท่ามกลางธรรมกิเลสที่สร้างความผิดปกติที่มีมากขึ้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง เพื่อความปลอดภัยไม่ประมาทในชีวิต โดยรับรู้ที่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้สามารถ พัฒนาปรับปรุงตัวเอง ได้ประโยชน์ จากธรรมทั้งหมดจากธรรมกิเลสได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา นำให้เราศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ผังสำเร็จ ในการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างพร้อมเพรียงไปกับครูบาอาจารย์ของเรา เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก